ผู้กับต้องใช้กำลังผมกลัวนู่น
ไม่เขาว่า ถ้าเสร็จก็ไปเลยถ้าพร้อมอ่ะเองใช่ไหมล่ะเอาพวกเราไปสปไปลงเพื่อถ้าพร้อม
แบงค์เรารับไหมแบงค์
รัก
จะสำนึกไหมตอนนี้สำนึกผิดไหม
จำได้ครับ
อยากจะไปขอโทษอะไรก็ไหม
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อยากจะบอกว่าไงไหม
ผมรู้สึกผิดมากเลยครับผมขอโทษ
รู้สึกผิด
พ่อและก็แม่ของพี่ลูกด้วยครับ ไม่ได้ตั้งใจเลย
อืม
ผมไม่รู้สึกตัวเลยครับตอนที่ทำไป
ตอนที่ทำไปนะ
ไม่
เรามีแรงจูงใจหรือมีอะไรไหม
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ทำงานอยู่ไม่เสร็จงานขอทำงานก่อนครับ
ไม่มีเลยครับ ตอนนั้น ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ทำแกจนถึงชีวิตนะครับตอนนั้น
คดีนั้นแหละ
แล้วเรารู้จักกับเขาไหม
ไม่สนิทครับ
ไม่สนิท เคยเข้าไปในห้องเขาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เคยเลยแล้วคืนนั้นเราเข้าไปยังไง
ผม เดินไปทางด้านหลังครับ
เดินทางด้านหลัง แล้วก็ประตูก็ปิดไหม
แกไม่ได้ปิดประตู
ไม่ได้ปิดประตูเราเข้าไปเลย เราหวังอะไรตอนนั้นก็เข้าไป
ผมไปหยิบแหวนแกแล้วก็ผมปิดไฟแล้วก็แกตื่นครับทีนี้พอแกตื่นแล้วก็แกสู้
อ๋อ อืม
ผมบอกแล้วว่าผมจะไปแล้วผม
อืม
จะวางของไว้ให้อะไรแบบนี้ครับคือไม่นี่
อืมอืม
แต่แกก็สู้ผมเนี่ยแกกัดนิ้วพอกัดนิ้วผมก็ บันดาลโทสะแล้วก็
อยู่ไหนใครไปรับ
เสื้อผ้าอะไรเราถอดเขาไหม
แกใส่แค่ กางเกงในครับ
อ๋อ
แล้วจะเอาทันไหม
แล้วเราใช้ผ้าหรือใช้ยังไงบีบคอเหรอ
เดี๋ยวรอก่อน
ผม
แต่พี่อยากให้ไปวัฒนแพทย์ให้จบก่อน
ใช้มือครับ
ที่อื่นค่อย
มือนะ
ไม่ได้
ครับน้องครับ